น้องก็กินสิลูกเนี่ยนะแม่เอาให้แล้วเนี่ย เอาขอคุณแม่ ขอ น่ะ ไม่ยอม แล้วเอาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ร้องทุกวัน งอแงทุกวัน ถ้าไม่กินเนี่ยแม่จะเก็บนะเนี่ย กินเยยไม่ต้องเห่า ไม่ต้องย้องเยย ฝนตกไงได้ยินไหมเนี่ย เนี่ยป๊าเก็บแล้ว เห็นไหม ป๊าเก็บแล้วทำไงอะ แล้ววางไกลๆด้วย ทำไงอะ นั่นแหละมาเอามาดู กลัวจะกินแต่ละวันโอ้ย เอาไปใกล้ๆเอาแม่เอาไปใกล้ๆกินข้าวยาก ก็นั่งนะแล้วก็นั่งจ้องหน้ากันอย่างนี้แหละ นั่งจ้องหน้าแล้วก็ร้อง มัมมัมเลยค่ะมัมมัมเลยนะ ป๊าเก็บอีกรอบที่สอง เก็บเป็น10 รอบอะทุกคน กว่าน้องจะกินอะ ให้เอาใจอะ เนี่ยถ้าแม่ไปทำงานแล้วใครจะทำให้ล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวเราจะซื้อเครื่องให้อาหารน้องหมานะทุกคน จะแก้ปัญหาเวลาเรากลับบ้านช้าให้น้องมากดกินเองจะกดกินได้ไหมขนาด มีพ่อกับแม่ทำให้ยังไม่กิน <laughs> มันที่เป็นจังใดบัดที่เนี่ย ฮะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราสั่งไปแล้วแหละ อันละ86 บาทมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเรามารีวิวให้นะ เอาจ้อง น้องก็กินสิคะน้องก็กิน น้องก็กินได้อยู่อ่ะ เอาเร็วมากินดีๆ เดี๋ยว3 ทุ่มต้องขึ้นไปแล้วนะลูก 3 ทุ่มต้องขึ้นไปอาบน้ำแล้วนะคะ ฝนก็ตกนี่ เอาเร็วๆมากินนะ
ไปดูซีรีส์ดีกว่า
แล้วไปดูซีรีส์ดีกว่า เกินเวลาแล้วไปดีกว่า นั่นป๊าป๊าไปแล้ว ป๊าป๊าไปดูซีรีส์แล้ว ป๊าป๊าไม่รอน้องแล้ว เห็นไหม